ต้นข้าว เงินใครก็ไม่รู้ตั้ง 100 เราว่าเราจะเก็บไว้ก่อนนะ
มันจะดีเหรอ เราว่าเอาไปบอกครูก่อนดีไหม
เอาน่ะ ไม่มีใครรู้หรอก รู้แค่เราสองคน
งั้นก็แล้วแต่เธอแล้วกัน
เที่ยงละไปกินข้าวดีกว่า เงินหายไปไหน
พี่คะ หนูทำเงินหายไปไหนก็ไม่รู้ สงสัยหายไปตอนลงรถแน่ๆเลย วันนี้มีเด็กมาแจ้งเงินหายบ้างไหมคะพี่
ยังไม่มีเลยนะจ๊ะ ถ้ามีแล้วยังไงพี่จะบอกนะ ใจเย็นๆ นักเรียนโรงเรียนเราน่ารัก ถ้าเขาเก็บได้ยังไงเขาต้องมาแจ้งพี่แน่นอนจ้ะ
เรามานั่งอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่มีคนเลย
ไม่รู้ เออ สายป่าน เงินนั้นยังเก็บไว้อยู่ไหมอะ ไม่เอาไปแจ้งครูจริงๆหรอ
เออ ไม่ได้หรอก คือเราให้ยายเราไปแล้วอะ
ทำไมเธอทำแบบนี้ล่ะ เงินก็ไม่ใช่เงินของเรานะ ก็ต้องเอาไปแจ้งครูก่อนสิ
ต้นข้าว เรามีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะไปคุยที่ไม้หินอ่อนได้ไหม
เรื่องอะไรอ่ะ
เงิน100ที่เราให้ยายเราไปอ่ะ เรามีเหตุผลจริงๆนะ ยายเราไม่มีเงินไปหาหมอ เราเก็บเงินครบ100แล้วถึงจะเอาไปแจ้งคุณครู เธอให้อภัยเราได้ไหม
หรอ งั้น เราก็ขอโทษด้วยนะที่เราไม่ฟังเหตุผลของเธอก่อน
ไม่เป็นไรเราเข้าใจ แต่เราผิดเองแหละ ที่ไม่ยอมมาไปแจ้งคุณครู
เอางี้ไหม เรามีเงินออมอยู่ เดี๋ยวเราเอาเงินออมของเราอะ ไปให้ครูก่อน คุณครูคะหนูเก็บเงินได้100 บาทค่ะ
ทำได้ดีมากจากต้นข้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะออกเกียรติบัตรความดีให้นะ สายป่าน ไหนมีเรื่องอะไรเล่าให้ครูฟังสิคะ เห็นหน้าตาไม่ค่อยสบายใจเลย
ครูคะ หนูมีเรื่องจะสารภาพค่ะ คือหนูเก็บเงินได้100 บาท เมื่อวันจันทร์ แต่ หนูเอาเงินไปค่ะ ยายหนูไม่มีเงินไปหาหมอ หนูจำเป็นจริงๆ หนูจะพยายามออมเงินให้ครบ100 บาท แล้วจะนำมาคืนให้นะคะ
ดีแล้วล่ะที่เธอมาสารภาพกับครู การที่ทำอะไรไปแบบไม่คิด มันเกือบจะทำให้เราเสียเพื่อนดีๆไปใช่ไหม100 บาทที่เธอได้ไป มันคุ้มกันไหมล่ะ วัชรชัย วัชรชัย หาครูหน่อย วัชรชัยไปเรียกพี่ต้นข้าวให้ครูหน่อยนะ อ้าวต้นข้าวเชิญนั่งค่ะ ครูดีใจนะที่มีลูกศิษย์ที่คิดดีแบบพวกเธอทั้งสองคน ถึงแม้ว่าสายป่านจะผิดไปแล้ว แต่ก็ยังรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ ต้นข้าวต้องให้อภัยเพื่อนนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ครูรู้เรื่องหมดแล้วนะลูก เงิน100 บาทที่หนูเอาไปให้คุณยายนะ ไม่ต้องเอามาคืนคุณครูแล้วนะคะ ถือว่าคุณครูให้ยายสายป่านเลยแล้วกันเนาะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นแบบอย่างที่ดีที่นักเรียนทุกคนจะต้องเอาเป็นตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะ นอกจากมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองแล้ว นักเรียนจะต้องมีความซื่อตรงด้วย เข้าใจหรือยังคะ